สวัสดีค่ะพ้อกับอุดมพรพาเพลินนะคะมื้อนี้กะจะเป็นคลิปไก่อบโอ่งเนาะอืมนะกะเป็น อันนี้จะเป็นงานของอุดมพรอีกงานหนึ่งนะคะกะรับ ของเฮาบ่มีหน้าร้านนะคะสำหรับไก่อบโอ่งหนูอบโอ่งนะคะ แล้วก็จะ อ่า หมูอบโอ่งนะคะเฮาก็แล้วแต่แล้วแต่เฮาจะจัดสรรเอาว่า เฮาจะเฮ็ดอันใดขายนะคะเฮ็ดขายได้พี่น้องคะอันนี้ก็อุดมพรก็เฮ็ดขายนะคะเฮ็ดแบบว่า อ่าตามลูกค้าสั่งนะคะ อยู่ในสวนอุดมพรเองนะคะ บ่มีหน้าร้านเฮาก็ขายในนี่ล่ะในเฟซนะคะ ขายในเฟซขายออนไลน์หมู่พวกเฮานะคะ ชุมชนบ้านเฮาอืมเพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดประจำก็จะ มี ออเดอร์มาเรื่อยๆนะคะเฮาก็บ่ได้ถือว่า หรือว่าผู้ที่อยากจะทำประจำก็ได้พี่น้องนะคะ อันนี้ วันนี้นะคะจะเป็นไก่นะคะ จะเป็นไก่ A แล้วก็ไก่ C ไก่ C นี่จะเนื้อบ่หลายเนื้อจะคล้ายๆไก่บ้านนะคะ โอ่งเขาก็เจาะนะคะ เจาะแล้วก็เตาใส่ตรงกลางนะคะ ที่เห็นเป็นม้วนๆอยู่หันก็คือใบตะไคร้นะคะ อาสูตรนะคะ สูตรไก่ของอุดมพรก็จะบ่มีอหย่างหลายนะคะ ก็จะเป็น อ่า ก็จะเป็นตำกระเทียมพริกไทยนะคะ อ่าก่อนก่อนเราจะมาหมักนะคะ ก่อนจะมาหมักอุดมพรก็จะ อ่าแช่น้ำเกลือนะคะอืมแช่น้ำเกลืออยู่อ่า น้ำเกลือนะคะไก่สิบโตนะคะ จะใส่ถัง อ่า จะใส่ถัง ถังสีหรือว่ากะละมังก็ได้พี่น้องค่ะแช่นะคะแช่ แช่ไก่เนาะแช่ไก่แล้วเรา อ่า น้ำนะคะถ้าถังถังสี หรือกะละมังค่ะน้ำก็จะประมาณสิบลิตรเนาะสิบลิตรอุดมพรก็จะใส่เกลืออยู่กำหนึ่ง สองกำนะคะกำมือเฮากำใหญ่ๆกำง่างง่างนี่แหละพี่น้อง หรือว่าคนที่อยู่อยู่อ่า ในเมืองเนาะสิบ่มีเกลือถุงใหญ่ๆคือของอุดมพรก็จะเป็นใส่เกลือถุงก็จะ ใส่อยู่ที่ประมาณห้าถุงนะคะถุงน้อยๆถุงละ อ่าสมัยแตะกอนสามบาทแต่ว่าทุกมื้อนี้อุดมพรก็บ่มั่นใจว่าจะเป็นถุงเท่าใดเนาะ ก็จะใส่อยู่ห้าถุงนะคะเฮาก็แช่ไว้ประมาณชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงหรือว่าถ้าไก่มันแข็งอ่าส่วนหลายบ้านเฮาเนี่ย เฮาไปซื้อไก่จะได้ไก่ที่เขาฟรีซไว้นะคะ จะเป็นแช่แข็งเฮาก็จะ แช่ไว้เบิดคืนนะสำหรับอุดมพรก็จะแช่ไว้เบิดคืนเนาะ แล้วนะคะอืมตื่นเช้ามาก็จะ เอ่อเฮาก็ผ่านะคะผ่าไก่แล้วก็ตำเครื่องปรุงด้วย อ่าพริกไทยดำนะคะพริกไทยดำ อ่าพริกไทยดำนี่ก็ ถ้าเฮาบ่ซื้อแบบถุงอ่า แบบหลายๆเฮาก็ จะมีแบบเป็นห่อนะคะก็จะใส่อยู่ที่สี่ห่อนะคะห่อละห้าบาทนะคะ แล้วก็จะมีดอกเมล็ดผักชีนะคะเมล็ดผักชีชีหอมนี่แหละ ผักหอมป้อมบ้านเฮาเนาะ แล้วก็ใส่ประมาณที่เท่าๆกัน แล้วก็กระเทียมหัวหนึ่งนะคะ อันนี้สำหรับไก่สิบตัวที่อุดมพรหมักนะคะ แล้วก็จะตำโขลกให้ละเอียดนะคะ พร้อมกับน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บก็จะใส่อยู่ที่ประมาณ อ่า สองช้อนโต๊ะนะคะ อืม สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ อ่า รสดีนะคะ รสดีก็ใส่เกลือก็ใส่ลงพร้อม รสดีก็บอกปริมาณบ่ได้ก็คือ เฮาชิมเอากะเอาว่ารสชาติ อ่า แซ่บนัวในปากในลิ้นเฮานะคะ ก็ถือว่าโอเคเนาะ และก็จะใส่ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมก็ใส่พอหอม ซีอิ๊ว อ่า ฝาเขียวกับภูเขาทองนะคะ ก็ใส่พอมีสีนะคะ อ่า พอมีสีพอหอมนะคะ ขวดหนึ่งอุดมพรจะใส่อยู่ที่ห้าครั้งนะคะ สำหรับซอสภูเขานะคะ อ่า ซอสฝาเขียวตาภูเขาเนาะ แล้วแล้วนะคะ เฮาก็ทำการนะคะ หมักไว้นะคะ หมักไว้ประมาณ เอ่อ ชั่วโมงนะคะ หมักไว้ประมาณชั่วโมง หรือว่าคนที่มีเวลาอีหลีก็ จะหมักไว้ อ่า เบิดคืนก็ได้พี่น้องค่ะ อืม หมักไว้เบิดคืนก็ใส่ถังน้ำแข็งไว้เนาะ ก็จะใส่ถังน้ำแข็งหรือว่าใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะคะ นี่นะ ก็จะออกมาแบบสวยงามมากเลยนะคะ อืม ก็จะใส่ไฟนะคะ เฮาจะกลับ กลับไก่ก็จะเป็น แบบว่า อ่า ก็จะใส่ไฟเต็มเตาแบบนี้นะคะ จะมา มากลับไก่ทุกสิบนาทีหรือว่า สิบห้านาทีนะคะ เฮาก็จะมากลับอีกเทื่อนึงเนาะ อันนี้เฮาอบมาก็จะเป็นประมาณ อ่า ชั่วโมงแล้วพี่น้อง นะคะ ไก่สุกอีหลีก็จะเป็นสองชั่วโมงนะ ถือว่าถ้าเฮาคุ้ม อันนี้จะเป็นไก่ซีนะคะ เหมือนไก่บ้านนะคะ <coughs> อุดมพรว่าไก่ซี่น่ะ มันจะมันบ่หลายนะคะ เนื้อ เนื้อจะ เนื้อจะ เนื้อจะบ่ บ่ เอ่อ บ่หลายเท่าไก่เอนะคะ ไก่ซี่เนาะ เนี่ย เนื้อเขาจะประมาณคือไก่บ้านเลยพี่น้องนะ เนี่ย ตัวเขาก็จะทรง ทรงคือกันกับไก่บ้านนะคะ <coughs> เราก็จะใส่กลับแบบนี้ ก็จะเอาตะไคร่นะคะ เอาใบตะไคร่นะคะ โคดไว้นะคะ โคดไว้ในในข้างข้างโอ่งนะคะ เวลาเราอบมันก็จะหอมนะคะ หอม อ่า หอมกลิ่นตะไคร่ หอมกลิ่นใบตะไคร่ หอมพริกไทยดำ หอมเม็ดผักชี หอม อ่า หอมไอ เครื่องเทศที่เราตำนะคะ กะส่วนหลายนะคะ ปริมาณที่หมักก็บ่ได้มีแบบว่า อ่า เป๊ะๆนะคะ ก็คืออุดมพรเขาจะใส่แบบชิมเอานะ ก็จะเอาลิ้นแตะแตะนะพี่น้องนะคะ แตะแตะว่าเอ้ย มันแซ่บนัวแล้วเนาะรสชาติมันก็โอเคแล้วเนาะเฮากะเฮากะถือว่า แซ่บเฮาซะเนาะแซ่บเฮากับหมู่กะแซ่บคือกันพี่น้อง นะคะ อาทิตย์นี้นะคะโอ่งนี่ก็โอ่งนี่ก็เจาะก้นนะคะ เฮาก็เอาเตานะคะเอาเตานี่ไปวัดเบิ่ง เออก็จะให้มันพ่นพ่นก้นเตาลงไปก็คือให้ให้ก้นเตานี่ให้มันทะลุลงลงไปก็จะได้มีช่องระบาย ช่องระบายเตานะคะอืม เนี่ย นะคะโอ่งมังกร เอาทริปนี้ฝากพี่น้องกันตรงนี้ก่อนนะคะกับอุดมพรเนาะฝากกดติดตามอุดมพรนำนะคะอุดมพรพาเพลินนะคะหรือว่าจะติดตามงานอุดมพรในระบบ เฟซบุ๊กนะคะก็วัชรากรวรรณปักสินนะคะหรือจะสอบถามนะคะ สินค้าในสวนเฮ้านะคะมีหลากหลาย นะคะหรือว่าอยากจะบ่มั่นใจบ่คัก ในการทำโอ่งอยาก อยากจะ ขายจังซี่อยากเฮ็ดขายบ่มั่นใจเนาะ ก็สอบถามได้นะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้าค่ะเบอร์อุดมพรเองเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ตามงานค่ะสวัสดีค่ะ